สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกากับดิฉันสรวณีพรหมเสนค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมเมืองสยามกรีนสกายสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นาวาอากาศเอกนายแพทย์เพิ่มยศโกศลพันธ์รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดงานสยามกรีนสกายสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้มาศึกษาหาความรู้ด้านพันไม้ตามแนวคิดการเรียนรู้ชูวิถีเกษตรและสร้างเครือข่ายสังคม สยามกรีนสกายแบ่งพื้นที่แสดงเป็นสามส่วนได้แก่แปลงเกษตรก้าวหน้าการเพาะปลูกพันไม้ที่เหมาะสมกับพื้นที่พืชสมุนไพรผักสวนครัวและปลูกข้าวไร่แปลงพืชนานาพันธุ์และแปลงสวนสวยปลูกง่าย สำหรับกิจกรรมเวิร์กช็อปครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ในหัวข้อปลูกผักเปลี่ยนชีวิตพร้อมเลือกซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้ที่ตลาดสีเขียวสยามกรีนมาร์เก็ตผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมได้ทุกวันพุธและวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ นี่คือทั้งหมดของข่าวต้นชั่วโมงนะคะติดตามข่าวดึก NBT ได้ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ